อันนี้ก็พมองก็บะผักเสาวันนี้ก็ประมาณสี่โมงเนาะสี่โมงไปละใก่เสี่ยงหอยสถานที่ผักไปม,มาผักอยู่ถึงปัตตานีเรานะนี่ตอนนี้กำลังผักพอดอยู่กำลังผักพอดว่าใก่เสี่ยงหอยสถานที่ผักละนี่ก็เป็นบังนะเป็นหนองน้ำใหญ่เป็นก็ว่ายเป็นเขืเ่อน กนเก็ว <t ries> ัดมาก็มาหอดพักผ่อนนะนี่อาจารย์สันติที่ไอาจารย์สันติมุนีมือเติมเนาะวาปนไดนะใครเติมมุนีภาค้มเป็นใจย่งยางมุนีกันทำมปนแดดกับวูหากลมาแรงกันได้เนาะมุนีนะ Oui.